โอเค สวัสดีครับ อุ้ยเบี้ยว
เดี๋ยว
สวัสดีครับ อยู่กับ Kohwin พากินพาเที่ยวพาสมาเชฟนะพี่น้อง วันนี้นะครับจะพามาทำไก่ KFC บ้านนอก นะครับ ว่าเขาทำยังไงเนาะ ใช่ไหมแม่
อืม
จักโลวันนี้
8 โล
8 โล แต่ว่าเป็นโครงไก่เนาะ
โครงไก่
นี่แต่ซับไว้แล้ว
ซับไว้แล้ว
เดี๋ยวไปดูโครงไก่ก่อน โอเคนี่ครับ เอาไว้ข้างบนนี่ครับ นี่ จะได้สะอาดหน่อย นี่ ตูดมัน กี่กิโลนะแม่
8
8 กิโลนะครับ เตรียมตูดไว้นะครับ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันจะซับเนาะ เดี๋ยวนี้มันจะมีสั่งเป็นสำเร็จรูปเนาะ นี่เป็นตูดไก่นะครับ KFC บ้านนอกพี่น้อง
ไก่
เดี๋ยวไปดู วิธีการปรุงกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรก ง่ายๆครับ พริกแกงเนาะ
พริกแกง
พริกแกงเผ็ดแล้วก็น้ำประมาณหนึ่งเนาะ พอให้มัน คลุกคลิกผสมกันได้เนาะ น้ำประมาณขันหนึ่งนั่นแหละ เนี่ยแล้วก็ พริกแกงละเอียดใช่ไหม
พริกแกงละเอียด
ผสมกันไป พริกแกงเผ็ดแล้วก็พริกแกงละเอียดผสมกันไปเนาะ เชฟ ครับ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยพริกแกงอันนี้อีกจักหน่อย
หอม
แกงหอม
ให้มันหอมอีกแล้วแต่นะครับ ความเข้มข้นความเผ็ดชอบแบบไหน อันนี้ก็ประมาณ ใส่ถึงประมาณ4 ขีดเนาะแม่เนาะ
อืม
พริกแกงประมาณ4 ขีดนะครับ รวมๆกันไปเนาะ อะไรรสดี
อืม
รสดีก็ประมาณ1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ ผงนัว ผงชูรส
อืม
ประมาณนี้
อืมกิน
น้ำตาลใส่ แล้วก็คน สีคือหมากแท้
อืมเดี๋ยวมันก็
<laughs> สีคือหมากเลย
แบ่งกุกกี้
แป้งโกกินะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ หอมพริกแกงอย่างเดียวเลยอะ
ข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้านะครับ
ผสมแป้งโกกิ
ผสมกับแป้งโกกิ
มันจะได้กรอบๆ
นั่นได้กรอบนอกนุ่มใน โอ้ สีแดงล่าเลย สีมันนัวๆสมๆเนาะ
ให้มันเข้ากัน
คนให้มันเข้ากัน บับบับ นี่ คนให้มันเข้ากันครับ ให้เนื้อแป้งครับ มันไม่เป็นก้อนเนาะ ให้มันละลายน้ำ ใส่เกลือครับ นี่ นี่ แล้วก็เอาไก่โครงไก่นะครับ มาใส่ตูดไก่เนาะ กับ น้ำที่เราผสมกันเมื่อกี้นี่
อืม
แล้วก็ เอาใบมะกรูดมาโรยใส่นี่แม่
เออยังไม่ทันได้ซอยเลย
<laughs>
<laughs>
หอมเลยเนาะ ใบมะกรูดบ้านเองนั่นเนี่ยใช่ไหม
อืม
หอมเลย มาครับ เสร็จเรียบร้อย โรยครับโรยมะกรูดก็หอมแล้ว เสร็จเนี่ยแล้วก็คนเนี่ยเขาเนี่ย
คนให้มันเข้ากัน
คนให้มันเข้ากัน เรียบร้อยแล้วก็ มักไว้จัก หน่อยนึงแล้วก็รอทอดเนาะแม่เนาะ
อ่า
ว้าว
จัก 10 นาทีก็ได้
อีก10 นาทีแล้วก็รอทอดเลยนะครับนี่หอมเลยใส่ใบมะกรูดลงไป
อืม
แก้ว ปิ้ง ส่วนเตาเราจะใช้เป็นเตาถ่านเด้อ นี่เพราะว่า หอม แล้วก็ประหยัดนะครับ
อ๋อ
นี่จากธรรมชาติล้วนๆ เอาใบตองไว้รองน้ำตา ชึบชึบชึบนี่หอมใบตองหอมกลิ่นถ่าน สุดยอด KFC บ้านนอก ว้าวครับอ้าวใส่เลยครับผม
เอาโจ๊ะ
เตาถ่านครับค่อยๆไป แจ๋ว หอม
อืม
หอมมากเลยครับ
อืม ใส่อีกสักตอนก็พอ
บรรยากาศดีๆ
อืม
เริ่มเหลืองแล้ว แต่ก็ใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะแม่นะ15 นาทีได้ไหม
ขวด15 นาทีนี่วะ
นะ
พูดแรงๆ
<laughs> โอ้เหลืองงามเลยแม่ ว้าวกรอบแป๊บๆเลย
ถ่ายทอด
แจ๋ว พักไว้ก่อน
ยังว่าแล้วดิ ไม่ให้จะเปล่าเลย
ขายของ
ชิมดูครับ นี่ หนึ่งชิ้น
ขายของ
ตูดไก่
ขนมมานะเนี่ยหลายๆเนี่ย
ไก่ หอม แซ่บ
เออกินคนเดียวนั่นแหละเด้อ
<laughs>
แซ่บคนเดียวนะ
พวกยาพวกสามัญประจำ
กรอบ กรอบมากครับ
นั่นแหละมั้งคงจะนั่งตรงนั้นแหละ
หอมใบมะกรูด
จ้า